ผลงาน
มาซ้ำนั่น
แม่ก็หาแต่น้ำ
ยอดมันนอนยอดเขียงพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปออมบัดทีนี้
คุณไปจอด
มาอัน
หมดตัว
หาเก็บเขี้ยมันนอนหมด
ใส่ละหั่น
ใส่ละ โอ้ย นี่
นี่ หมดแล้ว หมดแล้ว
จ้า เอาเสียม
หมด หมดเลย
เขี้ยมันนอนพี่น้อง เอาไปออมเนี่ยสุดยอด ทางแซ่บ
หมด หมด หมด
หมด หมด
มดแดงไง
เอาแม่ ว่างยังสิไปอยู่
เอาไปก็อยู่รอแถวนี้ดอกนี่ ไปบ่ทันหมู่ก็ออกมาดอก
ไป
นั่นเขี้ยหนึ่งคู่
ใส่ ตาดีดี นั่น ตาดีดีละ
นี่คู่
มันแม่นอยู่บ่เย็น
แม่น
โอ้ยคุณ โอ้ย ย่อย
เขี้ยมันนอนมันขึ้นศูนย์ดึงพี่น้อง
ได้สิ
นาน นี่
เขานี่
โอ้ย หัก
โอ้ย หักอยู่ไสบุ โอ้ย มันหัก เหี่ยอยู่ไสบุ ไป เข้าช่วงใด ช่วงนี้บ่
เอาใส่ละพวงขึ้นเลย จริงๆ ได้ก็บ่เปิดเที่ยง
แม่น เขี้ยมันนอนนี่มันออมแซ่บ
ตัวไปแถวกำแพงเลย
จ้ะ ไป
ไปแถวกำแพงคู่
นี่แม่นเขี้ยหยังซั่น นี่
เขี้ยหยัง
เขี้ยหยังมันใหญ่หยัง
โอ้ มดแดง มดแดง ไป โอ้ มดแดงทางนี้บ่ใครเห็นมานี่
ไปพูดเลยเขาไม่มีให้
โอ้ เขาไปเห็นภาพมดแดงนี่
เอาไปออมใส่ข่ามันนอนนี่พี่น้อง
มันมาอยู่ โอ้ย น่าสิถ่ายอยู่หั่น มันบ่มีแนวยาน
ข้อยบ่ได้ย้านเด้ ข้อยก็อยากมา
เออ โอ้ย จะให้มาให้ จะให้เบิ่งเห็ดปวกมันแถวนี้
แถวนี้ก็เกิดบ่เห็ดปวก
แถวนี้เบิ่งบ่ได้เลย
เอาใบอีหยังมางามคักแต่ละสีม่วงงามงาม นี่พี่น้อง ใบอีหยังคืองามคักแต่ ใบอ่อนสีม่วง
เอ้า เป็นจังได๋ ไปละกำแพงลงไปพุ่นละ นี่เบิ่งเดี๋ยว เบิ่งเด้อ เบิ่ง เบิ่งไม้เด้อ
แหนงหน่อไม้บ่
เด้อ เบิ่งเด้อ ไม่ต้องขาแล้วมาขาย
หน่อไม้
งามเห็นที่เที่ยวบ่ เว้ย
มดแดงก็หลายเนาะ กัด โอ้ย นี่มดแดง ฮังมดแดง บัดนั้นนี่มามื้อวานบ่เห็นฮังมดแดงเนาะ เพิ่นสิเอามดแดง โอ้ย ตาย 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 ต้นน้ำ
หาเชือก หาเชือก หาเชือก
เชือกมันนอน
พ่อจะเชือกบ่ หรือว่าบ่พ่อเขามาไปทางกำแพง มันอยู่ทางกำแพง มันจะเก่า มันจะคิดถึงลมเลย
บ่แม่นเอาเบิดแล้วบ่ ไป นี่เด้ นั่น เฮียกง เฮียนั่น แม่นเด้
แม่นแล้วมันยังเกี่ยวได้
สับซะก่อนเด้อ
เนี่ย
พุ่น มันเกี่ยวขึ้นเนาะ
บ่กินนู่น
ก้นอยู่บ่ เอาพอแล้วเด้ กินนู่นเอา
โอ้ย บ่คือดอกครู
ขึ้นสูงโพดบ่ สับไปแน่ บ่คือ เฮียกง
บ่คือ ตัดไปเลย
สับไปจ้ะ
ตัดไป ตัดไป
เขี้ยงามอยู่เด้
ตัดไป บ่คือดอก พุ่นเอ้ย จ้อย
แน่นเนาะ
แล้วไปใส่
แน่นอิงติ่งเลย เอา
ยังอยากมาอยู่
เอ๊ะ
บอกว่าจะมาเล่นอยู่ซื่อกับบ่เบิ่ง คือสิไกลไปหน้าแต่บาดกำแพงเพิ่นว่า
ไป ไปเลย บ่ไกลดอก อันนี้อีหยังเขี้ยเขียงตัวนี้ ยอดเขียงก็เอาคือกัน
เอาเขี้ยเขียงเลย
จ้ะ
เห็นบ่ เอาคือกัน ว่าใส่หลายๆ เขี้ยเขียง
แซ่บอยู่จ้ะ นี่ เขี้ยเขียงนี่มันออกส้ม มันก็เลยไปตัดขมนะ นี่เขี้ยเขียงพี่น้อง แซ่บตัว เฮาไปแกงไปตัดขมนะ อันยอดมันนอนนี่มันขมนะพี่น้องล่ะ โอ้ย ยอดงามคักล่ะ ยอดงามคักละ นี่ อย่างเงี้ยพี่น้อง ยอดงามงามละ โอ้ งามอีหลี เออ ยอดเขียง ฮะ
มันก็สิโป่งไว้ เดี๋ยวเขาเก็บมาไว้
เออละ โอ้ยละ งามเนาะ ยอดเขียงพี่น้อง ยอดเขียง ไป นี่แหละ คันเข้าป่าบ่ได้อันหนึ่ง มันก็ได้อันหนึ่งพี่น้อง หาอยู่หากิน เอาไปแกง แซ่บแซ่บพี่น้อง ยอดเขียง ใกล้ทางรถ มันอยู่แถวกำแพงนะสิ ยอดมัน ยอดมันนอน หัวมันก็กินได้ ยอดมันก็กินได้พี่น้อง มันนอนนี่ ยามมันลงหัวนี่ มากลนไปต้มพี่น้อง แซ่บตัว พอแล้ว พอแล้ว ยายกงพอแล้ว
งามด้วย
เนาะ โอ้ย สัตว์กงดงกินเด้งอยู่ นี่ เกี่ยวมันนอน
นี่ผู้เห็นบ่นี่ โอ้ แค่นี้ก็ยังผู้สับไว้กันนะ
สูงเนาะ
เฮ้ย
ต้องสับไว้ให้มันปงอีก ดึงได้บ่
ดึงลองคนดู
มันเกี่ยวเอาอีก
โอ้ย
ขาด
ยอดเป็นไงเลย
ขาดเนาะ โอ้ยล่ะ งามคักเสียดายเด้พี่น้อง
เฮ้ย ไปที่ใดกัน น้ำแถวนี้นะ น้ำ มา มา มา
แถวนั้นแม่นบ่นั่น เที่ยนั่นแม่นบ่ นั่นแม่นอย่ากง
บ่แม่นใช่
แม่นบ่ นี่เด้ นี่เขี้ยหนึ่งอย่ากง โอ้ มาขึ้นสูงแท้
เขี้ยบักใหญ่เลยเดี๋ยว
ขึ้นสูงคักแท้หั่น
บ่ได้ เฮาก็สับไว้ โอ้ย จะมีเสียดายเนาะ เสียดาย เสียดายบ่เห็นสับไว้
ขึ้นสูงเนาะ
เขี้ยบักใหญ่
อีก 4-5 มื้อมานี่ป่งใหม่อีก
ว้าย ป่งน่ะ อีก 4-5 มื้อป่งเด้อครู
แม่น
แม่เอ้ย จ้อย
บ่ได้เนาะ มันสูงพี่น้อง
เอาหาแล้วนี่ไปวัด นี่แม่นเบิด เดี๋ยวแม่เอ้ย
คนบ่มาเสีย มาตัดไว้เนาะ หมู่นี่อย่ากง นี่ นี่อย่ากง
แล้วแม่นเบิด อุ้ย เขี้ยบักงามเลยคู่เดียวเอ้ย จะมันงาม
นี่พี่น้อง นี่เขี้ย
โอ้ย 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 จะเป็นที่ได้ค่ะ
นี่ อันนี้ได้อยู่ดอกนี่ นี่ เป็นตาได้อยู่
โอ้ย คู่หลาย
นี่ แต่ว่ามันเอาบ่ได้พุ่นละ พุ่นละ อย่ากงพุ่น
ตัดไว้
พุ่น สองอันเลยพุ่น พุ่น สามอันเลย
สามนี่สิยังเดี๋ยวมันสิได้
สามเขี้ยเลยพุ่น
อุ้ย ได้ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
นั่น นั่น นั่น
อุ้ย อุ้ย หัก
สองเขี้ย
อุ้ย คู่เอ้ย คู่คือตา
เอาอย่าแตว
เอ้ย นี่เดียว
อย่าแตวละ
กันได้จังสิ
เบิ่งเนี่ย
โอ้ย คู่หมู่นี่แม่นเบิดตัวหมู่
แม่นเบิด เอา ยายกงจะตัด
โอ้ย คู่แม่นเบิด เดี๋ยวตัดไป ตัดไป บ่มีปัญหาตัวลูก เดี๋ยวมันตัดไป โอ้ย แต่ยังว่าแถวนี้มันหลาย
เอา คือสิ
บาดคันตัดไว้แล้วบ่ได้ยากได้บาดนี่ ตัวมาหามีแต่เอาลูกเดียวเลย
เบิ่งเนี่ยเขี้ยมันพี่น้อง
สับแล้วบ่ เออ สับเนี่ย สับแล้ว คู่สับเนี่ย
สูงเท่าใด คนเอาแล้วบ่ มันเกี่ยวขึ้นไป บางเทื่อก็ดึงบ่ลง โอ้ ดึงลงได้เฉย
โอ้ย จังว่าจะลองดู เอาบางหันเพิ่นดึงลง บางหันเพิ่นดึงได้
ว่าหันเที่ยแม่สองตัดไว้ เพิ่นว่าเพิ่นดึงบ่ลงเลยไปปลด ปลด ปลดเกี่ยวอ้อมต้นไม้ดึงไล่ดึงเลย
โอ้ย นั่นได้ลงแล้วอย่ากง
ปลดซะก่อน
เอา
ปลดซะก่อน
กงได้มาข้าง
อ้อมต้นไม้น้อยลงเลย
เออ
มันก็จะสู้เอา
อยู่บ้านเจ้า
คือหัวดีแท้งาม
แม่นบ่
งามคือหัวดี โอ้ย เทียบใหญ่เลยสู้ ได้หรอ
นั่นยอด เออ ในที่สุดก็ได้เนาะ
บ่มี
นั่นเด้ นี่เด้
บ่แม่นที่คู่มัน
เอามันตายตัวนี่
มันตาย มันตาย
โอ้ ก็ยอมดึงบ่ลงเนาะ สับใบไม้เลย อย่ากงสับหรอบ่
สับแล้ว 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 บ่มีปัญหาเลยค่ะ ที่จะถามมา
กินนู่นบ่น่ะ
สวยหมด โอ้ย สวยหมด เพื่อให้ประหยัด
แมงขี้น้อยก็หลายหลาย แมงขี้ไห้ เออ
แมงก็ไปเจอก้อนนี่ งามได้ทุกที่เลย
ได้หลายเลยเด้อ หาโค้งขึ้นก็ให้
พอละบ่
โอ้ย คนตาขึ้นก็หลายเติบแล้วเนาะ ที่นี่
ใช่
หลายแล้วสิ เสียงเป็นได มันเหมือนใหญ่
เพราะมันขมเนาะ
โอ้ย พี่สู้เดี๋ยวบ่อึด มันจะสิบ่ลงน้ำมาเบิ่งเนี่ย สิสอง
นี่ เที่ย สองเที่ยขึ้นนำกัน
จ้อย
เป็นได ดึงลองเบิ่ง
มันคือมึน
<laughs> บ่ขาด เอา สองเขี้ย นั่นเขี้ยหนึ่ง ยายแต๋ว พุ่นแม่พุ่นอยู่ต้นไม้ตายแม่
เออ นั่น นั่น เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะงาม
บ่มียอด
นี่นั่นก็สิได้
พุ่นมันขึ้นไปสูง โอ้ย ลงไง ปาดยอด สามยอดเลย
ก็ยังว่าปลด
ปาด สามยอดเลย อย่ากง
เดี๋ยวเห็นแล้ว เห็นแล้วก็สิได้
ดึง ดึง ดึงแต่ละอัน
ลงเลยได้เท่านะ
เอาลงอีหลีบ่
อย่ากงสามยอดพุ่นนี่นั่น
ว่างได้เบิด โอ้ย งามได้เบิด
นี่ไง
โอ้ย ขาด ขาด คู่ ขาด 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 เอาอัน เอาคู่ เอาดึง เอาดึงเลย
ปุ่นมึงเนี่ย
ขาดแล้วคู่ขาดแล้ว
มึงเนี่ยล่ะ สามสี่ยอดละ
เออ นั่นล่ะ ขาดแล้ว
ป๊าด พี่น้องมึงเนี่ยล่ะ
โอ้ย พ่อออม
บักหลายยอดเลยเนาะ
คู่บักหลายเลย
บักหลายยอดเลยล่ะ แต่ว่ายอดปลายมันเหี่ยถิ่มสนั่นอยู่พุ่น
นี่เอา นี่เอา โอ้ย นี่เดี๋ยวคู่เห็นพอดี โอ้ย คู่เห็นพอดี ที่ได้ดีแท้นี่
ละ เต็มอยู่ โอ้ย ไปเกิดอยู่สูงข้างนอก ป๊าด ต้นเดียว
สับไปละไปละ
ต้นเดียวได้ห้า ป๊าด พี่น้อง
สับแล้วมีปัญหาสับแล้ว
นี่ของดี ของดีของแซ่บ
งามพวกงามสิดียกน้องหันเนาะ โอ้ย ไม่ต้องมารอกำแพง เศร้าเศร้าเศร้าคนปานนั่น
เอายายแต๋ว หย่อนหน่อยมันเหี่ย
ฮอดหนทางใส่เนี่ย โอ้ย ออกทั้งพุ่นบ่
บ่เด้ เฮาสิโง่ไปหารถเฮาเด้
ทางนำทางไปเลยสิ
จ้ะ ย่างนำทางออก ออกทางขวามือแม่ยายแต๋ว หม่องที่เฮาได้เฮ็ดมื้อวานเนาะ
คนยังมาบอกว่าเอาค่ะสิ ว่าจะมา จะมา ถ้าอาจจะถึงแล้ว
โอ้ หาดีเนาะ หาเขี้ยมันนี่ หามวนดีพี่น้อง หาหย่อนมันนอน เอาสิเอาเขี้ยไปแกงดิ เอาพ่ออีกแล้วบ่ ดึง นี่พี่น้อง มันสิขึ้นน้ำสิ เฮาต้องดึง นี่ นั่น เป็นไดยอด ฮะ เอา ดึงออกมาแล้วยอดเน่าผันบ่ นี่ผักติ้ว ต้นผักติ้วเป็นหนาม นี่แหละพี่น้อง เป็นตาย้านเนาะ เป็นหนาม เมื่อวานก็เก็บไปรอบหนึ่งแล้ว เฮาก็ยังเอาบ่เบิดอยู่ มันบ่เห็นเบิดทุกอันละคนเนาะ
เห็นเห็น ใกล้กัน
เคี่ยเขียง เขาบ่เคยกิน เด็กน้อยเขากินบ่เป็นมันขม จ้ะ นี่ ยอดเขียงพี่น้อง สับไปเลยสับไปตำๆ ให้มันปรุงไว้ตำๆมันยังเอาง่าย ว่าแต่เขาเอาบ่ได้แท้มันเจ้าของเอาติ เพราะว่าซุ่มบืนเขากินบ่เป็น พี่น้อง เขากิน เขากินบ่เป็น เขาบ่เคยกิน มันเคี่ยเขียงบ่
จะมันดีใจเขาจะได้ห้อยเขา
มันเคี่ยเขียงบ่
แม่นแค่เขียงหน่อยแซ่บบ่
เออนี่
เขาก็พูดไปเขียงหน่อย
เคี่ยเขียงหน่อย เขียงใหญ่ก็สมอำลำดีคือกัน
เขียงหน่อยมันแซ่บมันแซ่บ
แต่ว่าเฮาก็ต้องต้มบอกซะก่อนเนาะ ต้มบอกจักหน่อยซะก่อน
ว่าจะกดนี่ โอ้ย สวยใจเป็นบ่ให้นี่
บ่เด้เพียงซ้ำเก่าซ้ำเก่านี่แหละจ้ะ ประมาณเก่า
มันไปมันอีก
เคี่ยเขียง มดแดง ไข่บ่หยอมันก็ มดแดงมันไข่บ่สนุกจ้ะ อ่ะ ไปกลับแล้วพี่น้อง ไป เคลียร์มันก็ได้พอได้ออมแล้ว ไปกลับแล้วพี่น้อง เฮ้อ
มาเบิ่ง มาเบิ่งให้กู้เห็น
ว่าสิกลับ ยายกงว่า ไข่
สู้ตลอดเราจะให้กู้เห็น
ใส่
มาผิดมาเบิ่งข้าง เดี๋ยวขนาดออกหน่อยๆ นี่ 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 เห็นบ่ตา
โอ้ เนี่ย
พุ่น บุ้ย เต็มหมดเลย เต็มหมด
โอ้ ไข่อยู่ ข้างหน่อยๆ เนาะ
เออ ไข่ใหญ่
แต่ว่าเฮาบ่ได้เตรียม
มันเป็นแม่เป้ง เอ้ย แต่มันเป็นแม่
แนวมาใส่พี่น้อง บ่ได้เอา
เป็นแม่นี่
ไป กลับแล้วพี่น้อง ไป กลับแล้วจ้า ไปแล้วพี่น้อง
นั่นมาคือมือ
ผลงาน
แม่กลัวหาแต่น้ำ
ยอดมันนอนยอดเขียงพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปออมบัดทีนี้
พุ่นไปจอดหม่องหนทางในได้
โอ้ โอ้ กะจังมาสน
เออ จังค่อยมาพี่
งามคัก
พากันบ่สนใจหาแต่เขี้ย